อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่ที่รักทุกทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ มาครับ คุณปู่เรา เดินหอบมาเลยครับ นี่ เอามาโชว์มาดูใกล้ๆนะ โอ้ย้อนแสงครับ รอจานเลย สุดคลาสสิกครับ นึกถึงบรรยากาศนะ เห็นภาพนี้เรานึกถึงบรรยากาศครับคงไม่ต้องพูด ว่าบรรยากาศแบบไหนครับ บรรยากาศแบบสมัยเด็กๆบ้านมีหน้ายาวจอดหน้าบ้านนะ เดินไปนอนเฝ้าครับกับพี่ชาย อ่าครับมาดูพี่หลงโบนะ หกดีสิบหกครับ สองร้อยยี่สิบแรงมาเกาะโบนะ นี่ ลุยเนิร์ดมาเนิบๆครับ อ่านี่ครับ รอจัดรอจัด มาดูถอยเทสับยกนะโอ้ มาแล้วครับ แปด อี บาพลังเราก็มาแล้วครับ ฮิโนเมกานะ ไอ้ สับกระจายครับ สับโลสองไปเลยครับเอา ม้วนเลยเอาม้วนรอบเดียวนี่ ดูพี่ลงโบจะเกาะจะจะสับยกให้ดูครับ ไอ้ อู้ยกนิดเดียว ไอ้ หล่อจัดครับหล่อจัด พลังสุดซอยไปแล้วครับ ตามมาด้วยพี่ร็อก นี่ โอ้ แรงนะแรงนะพี่ร็อก นี่ เรียบร้อยครับ แปด อี เรา เอามาดูพี่ร็อก โอ้ นี่สุดซอยครับ สุดซอยเทหายนะ พี่ร็อกกระบะดำ พี่โบครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด ตัวนี้มี S ครับ อ๋อเป็นพี่โบลงจากโรงงานเลย ไอ้ พี่ร็อกเราครับสับ สับกระโดดยกมาเลยครับเออ เออ จะดังท้ายไม่มีอยู่ครับ ไอ้ ไอ้ รอจัดครับ นี่ โอ้ เกาะไม่ออกครับ ติดแน่นเหนียวหนึบนะ คันนี้เป็น เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดธรรมดานะครับ ไม่ใช่ พี่หลงโบนะ แต่มาเกาะแล้วครับเกาะโบเรียบร้อยครับ แรงจัดครับสองร้อยยี่สิบแรงม้านะ สุดซอยครับ ไม่ โอ้ไม่ยกครับอุตส่าห์จับตามองนี่ครับตัวแรงอีกตัว แปด อี บ้าพลังเรานะ สับกระจายมาเลยครับ มาสองโลเลยอ่ะ ยี่มามาสองโล สับมาเกียร์โลสองครับไอ้ ไป รอครับรอจัด ลาวไฟนะ ไอ้ สับกระจายครับนาทีทำเที่ยวแล้วครับ เดก้าครับ ในค่ายสุสุ ซี เอส เค ครับเกาะโบเออ สับกระจายเหมือนกันเอา ดันในสุดซอยครับ โรบคอปนะ ไป จับตาดูป๋าจะยกล้อโอ้เอียงนะกลัวป๋า โอ้มันเอียงนะหนุ่ม โอ้น่ากลัวเลย เอา ลากออกเลยครับ โอ้ป๋านี่พิษล่องลงมาเลยอ่ะ ไป รอจัดครับ